โนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับเดี๋ยวเราจะนั่งสมาธินะครับด้วยบทสวดอัปปมัญญาเป็นบทแผ่เมตตานะครับบทสวดบทนี้นะครับอานิสงส์นี่ดีมากเลยนะครับศัตรูจะแพ้ภัยนะครับเราจะเป็นที่รักของคนทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นมวลมนุษย์หรือว่าเหล่าเทวดานะครับ ช่วยเปิดแผ่นด้วยครับ
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้พระภิกษุ สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาท และเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้า และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหาร
ถ้าเราจะถ่าย คนฟังอย่างเงี้ย
อาวาส
ต้องถือไปถ่าย
ต้องถือ ต้องกดเอา
ได้ ได้
ได้
กดได้
ได้
แบต
ได้
อารามแห่งนี้
มีค่ะแบตตัวนี้มีนะคะ
จงอย่าได้มีเวร
เดี๋ยว
อย่าได้มี พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติ คือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน ในทิศทักษิณ ในทิศอัคเนย์ ในทิศพายัพ ในทิศอีสาน ในทิศหรดี ภาพทั้งหลายทั้งปวง หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มี ความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
นะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะกราบนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระที่เคารพอย่างสูง แล้วก็ธรรมสวัสดีข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ดิฉันเองก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากอาจารย์บุญเลิศนะคะซึ่งอาจารย์บุญเลิศท่านเป็นวิทยากรมืออาชีพของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเพิ่งย้ายมาจากสถาบันพัฒนาผู้บริหารก็เลยเป็นกำลังสำคัญของแก้วกัลยาสิกขาลัยค่ะก็ได้ ขอให้ดิฉันมาแนะนำประวัติของหลวงปู่พอสังเขปนะคะซึ่งจริงๆแล้ว หลวงปู่เองก็ท่านก็ไม่อยากให้ใคร แนะนำท่านมากนะคะก็เป็นอันเข้าใจดีว่าท่านเป็นพระผู้ ดีเลิศประเสริฐงามพร้อมนะคะท่านชื่อเดิมของท่านนะคะตอนสมัยเป็นฆราวาสค่ะ ท่านชื่อว่าสุวิทย์ทองประเสริฐนะคะแล้วก็ ท่านก็เป็นผู้ที่ ใฝ่ในเรื่องของธรรมะมาตั้งแต่เด็กๆหลังจากนั้นแล้วพออายุประมาณ20 ปีนะคะท่านก็ได้บวชเรียนอยู่ที่วัดคลองเตยในค่ะกรุงเทพมหานครแล้วก็ ออกไปรับใช้ชาติด้วยกันเป็นทหารหลังจากนั้นก็เข้ามาบวชใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เดิมนะคะ แล้ว ช่วงต่อมาท่านก็ได้จาริกแสวงธรรม ไปในที่ต่างๆนะคะก็คาดว่าจะอยู่ในภาคพื้นอุษาคเนย์นะคะก็ได้มีโอกาสประสบการณ์ในช่วงที่ท่าน ได้ไป เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะท่านก็มีภูมิธรรมอันสูงส่งมากมายจนกระทั่งใครต่อใครก็ขนานนามท่านว่าเป็นหลวงปู่นะคะเพราะว่าท่านมี คุณสมบัติเพียบพร้อมแล้วก็มี จริยวัตรงดงามแล้วก็ความรู้สูงส่งนะคะถามอะไรท่านก็ตอบได้หมดนะคะ ท่านมาสร้างวัดอ้อน้อยนะคะในปี 2532 เพื่อที่จะให้ภิกษุต่างๆที่เคยเป็นผู้ที่ติดตามท่านได้มีสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้ ตั้งอยู่ที่วัดอ้อน้อยเป็นเวลาช้านานนะคะ ผลงานของท่านนะคะก็ท่านก็เป็นผู้ที่เผยแผ่พุทธศาสนานะคะในเรื่องของ มหาสติปัฏฐาน4แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของ สอนในเรื่องของ ปราณโอสถนะคะซึ่งพวกเราก็คงจะมีโอกาสที่จะ ได้ศึกษาในเรื่องนี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขเอง งานทางด้านกระทรวงสาธารณสุขนี่นะคะท่านก็มีคุณูปการมากมายนะคะที่ ให้ความรู้นะคะในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ได้จัดตั้งอโรคยาศาลาคลินิกที่วัดอ้อน้อย ซึ่ง ได้ตรวจรักษาผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะคะก็ในสัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่2ของเดือน และสัปดาห์ที่3ก็เป็น วันเสาร์นะคะสัปดาห์ที่3ในช่วงบ่ายก็มาตรวจรักษาที่ ASTV นะคะ นอกจากนั้นแล้วท่านก็มีผลิตภัณฑ์หอมจังนะคะผลิตภัณฑ์ที่สกุลหอมจังนี่ก็มีอยู่มากมายนะคะที่อยู่บริเวณด้านนอกทางเข้าก็จะเห็นได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแชมพูสบู่ยาสีฟันเหล่านี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จัดสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ พวกเราได้มีโอกาสได้ใช้นะคะโดยเฉพาะในช่วงไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 นี้ก็ท่านก็มียาที่จะให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคหวัดเนี่ย ได้มีโอกาสได้ใช้ด้วยนอกเหนือจากที่เราไม่สามารถเข้าถึงทามิฟูนะคะ งานที่ องค์หลวงปู่ได้ผลิตเป็นมีจำนวนมากมายแต่ว่าดิฉันอยากจะขอเรียนรายการประจำที่ท่านได้จัดรายการนะคะ ในทางทีวีนะคะก็จะมี ทุกวันอาทิตย์นะคะเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นรายการทีวีช่อง 5 นะคะในเวลา 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งก็เป็น รายการอาทิตย์สดใสทางททบ 5 แล้วก็วันศุกร์ก็ททบ 5 ในเวลาตี 5ถึงตี 5 ครึ่งก็เป็นรายการวิถีธรรมวิถีไทย แล้วก็ ทุกวันศุกร์นะคะอันนี้จะเป็นรายการสด วันศุกร์นี้จะเป็นช่วงเวลา 11 โมงถึงเที่ยงก็อยู่ที่ ASTV ก็จะเป็นรายการประเด็นข่าวประเด็นธรรมก็จะเป็นรายการที่นำประเด็นข่าวที่เป็นปัจจุบันขึ้นมา วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ใช้แง่มุมธรรมะที่จะ วิพากษ์นั้นอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ ASTV 3 ก็จะมีรายการขององค์หลวงปู่ในช่วงตี 5ถึง 6 โมง สำหรับรายการวันศุกร์ก็จะมีรายการอโรคยาศาลาที่ ASTV ช่องเท่าแก่ในเวลา 6 โมงถึง 7 โมงก็จะเห็นได้ว่ารายการทางด้านกว้างนะคะคือผ่านสื่อต่างๆก็มีจำนวนมากมายแล้วก็สำหรับท่านที่ไม่สามารถที่จะไปที่วัดอ้อน้อยได้นะคะก็จะมีรายการประจำอยู่ที่สวนลุมพินีนะคะในเวลา ประมาณ 8 โมงของวันอาทิตย์ในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนะคะก็เป็นวันอาทิตย์ตอนช่วงเช้าส่วนวันอาทิตย์ในช่วงบ่ายสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนก็อยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือ สำหรับที่วัดอ้อน้อยก็มีในอาทิตย์ต้นเดือนอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนและอาทิตย์ที่ 4 ของเดือนนะคะก็จะเห็นได้ว่า พวกเราก็ได้มีโอกาสได้ มา รู้จักท่านวันนี้และถ้าเผื่อว่าสนใจนะคะก็ขอเชิญ ติดตามธรรมะขององค์หลวงปู่ในรายการทีวีดังได้กล่าวมาแล้ว แล้วก็ไปที่วัดอ้อน้อยด้วย แล้วที่วัดอ้อน้อยเองก็มีโครงการ จัดสร้างพระนาคปรกใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ซึ่งตอนนี้องค์หลวงปู่กำลัง รวบรวมปัจจัยต่างๆที่จะจัดทำในเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ในช่วงวันกฐินนี้นะคะ ก็จะมีรายการที่จะ แจกนะคะเหรียญประสาโลหิตของ องค์หลวงปู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นพิธีกรรมอันที่ มีมาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมีการ แจกเหรียญชื่อว่าประสาโลหิตดาวสุริยะปกเกล้าปกกระหม่อมนะคะ ในวันกฐินก็ถ้าเผื่อว่าพวกเราสนใจก็ต้องไปรับบัตรนะคะ บัตรที่จะเป็นบัตรที่จะรับ เหรียญนี้ก็ให้ไปรับในวันที่ 12 สิงหาคมอันเป็นวันแม่นะคะ ซึ่งที่วัดก็มีกิจกรรมมากมาย ดิฉันคิดว่าดิฉันใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าจะพูดก็คงพูดได้อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ เชิญพิธีกรมาดำเนินการต่อไปนะคะดิฉันเองก็ขอจะ แนะนำองค์หลวงปู่แต่เพียงเบื้องต้นแค่นี้แล้วเดี๋ยวพวกเราคงได้มีโอกาส พบท่านต่อไปค่ะ เชิญท่านพิธีกรดำเนินการต่อไปค่ะ
ขอบคุณ อาจารย์ดร.ทรงพันธ์เป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาได้มากล่าวชีวประวัติของหลวงปู่ให้พวกเราได้รับทราบนะครับณ บัดนี้นะครับ ก็คงจะถึงเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับในหัวข้อปรับจิตอย่างไรให้ใจเป็นสุขในยุคบ้านเมืองวุ่นวายนะครับเราจะขอกราบ นิมนต์หลวงปู่นะครับขอกราบนิมนต์หลวงปู่ครับพวกเราใช้ กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้งครับ
ไม่ต้องรับศีลเหรอ ไม่ต้องรับศีลเหรอ เอา อย่างนั้นฉันก็ไม่กรุณาแล้วกัน เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน คน จะเรียกว่าหมอทั้งหมดคงไม่ได้นะคนที่เกี่ยวกับสุขภาพพระอนามัย และก็ญาติโยมพุทธบริษัท ที่รักทุกท่าน ที่จริงธรรมเนียมปฏิบัติเขาก่อนฟังธรรมก็ต้องสมาทานไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีล รับไหม รับก็เอาดิ รับก็ขอดิคุณไม่ขอฉันก็ไม่ให้ ธรรมเนียมเขาต้องขอ ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลค่อยว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคะมะนังนิติตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขา ปะทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนดีที่รักทุกท่าน สืบเนื่องเรื่องเมื่อครู่ท่านพิธีกรได้แนะนำ อัตชีวประวัติ ก็ที่จริงก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาพูดของเรื่องตัวเองว่าทำอะไรอะไรเยอะแยะมากมายแต่ก็แนะนำไปแล้วก็ไม่ว่าอะไรแต่มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ถาม เรื่องใดตอบได้ทุกเรื่องฉันค้านอยู่ในใจว่ามีหลายเรื่องที่ตอบไม่ได้เหมือนกันตัวอย่างเช่นเรื่องว่าหวยออกอะไร อันนี้ตอบไม่ได้ ถ้าตอบได้ก็คงไม่ต้องมา วุ่นวายลำบาก ก็ เขาให้มาพูดมาบรรยายถึงเรื่อง ทำจิตให้สดใสทำกายให้เป็นสุขละ
ปรับอย่างไรให้ใจเป็นสุขบ้านเมืองวุ่นวาย
ปรับจิตอย่างไรให้ใจเป็นสุข พูดเหมือนไม่ได้พูดเลยนะ ถามว่าเพราะอะไร จิตกับใจมันก็คือดวงเดียวกันน่ะ มันตัวเดียวกันน่ะแล้วจะปรับมันยังไง <laughs> ปรับจิตก็คือปรับใจอ่ะ ปรับใจก็คือปรับจิตอ่ะอย่างนี้ก็เรียกว่าพูดเหมือนไม่ได้พูดอ่ะใครเป็นคนตั้งหัวข้อเนี่ย <laughs> ระวังจะเสียภูมิ เป็นถึงชนชั้นระดับข้าราชการแล้วเนี่ย แม้ชื่อหัวข้อก็อย่าอายเขา จิต เมื่อใดที่เราคิดเนี่ยมันเป็นจิต ไอ้ใจตัวนี้ก็คือเก็บอารมณ์ไว้เรียกว่าใจ สภาพจิตก็คือต้องคิดเก็บอารมณ์เรียกว่าใจ พึงพอใจเรียกว่ามนัส จิตใจมนัสมโน ปัณฑระมนายตนะมนินทรีย์เหล่านี้เป็นเรื่องของจิตเท่านั้นเป็นตัวเดียวกันแต่มันเปลี่ยนสภาพตามอารมณ์ที่มาสิง ถามว่าทำไมเรียกว่ามนินทรีย์ก็มนินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่ มนินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่เช่นเวลานี้เรามีความโกรธเป็นใหญ่อย่างนี้เขาเรียกว่ามนินทรีย์ความรักเป็นใหญ่เรียกว่ามนินทรีย์ความโลภเป็นใหญ่เรียกว่ามนินทรีย์ หรือว่าปัญญาเป็นใหญ่สมาธิเป็นใหญ่สติเป็นใหญ่อย่างนี้เขาเรียกว่ามนินทรีย์ไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาปรากฏมีสมาธิเป็นใหญ่ท่านผู้นี้กำลังมีมนินทรีย์อยู่อย่างนี้เป็นต้น เขาไม่เรียกจิต เพราะจิตต้องคิดก็เราคนที่มีสมาธิคิดไหม ไม่คิด สมาธินี่ต้องไม่คิดถ้าคิดไม่เป็นสมาธิมันเป็นกะทิไปละ จริงๆสมาธิคืออารมณ์เป็นหนึ่งแค่อุเบกขากับเอกคตารมณ์มันต้องไม่คิด แล้วมีอารมณ์เป็นใหญ่ในสมาธินั้นๆเรียกว่ามนินทรีย์ มโนคือนึกตรึก มโนเนี่ยเรียกว่ามันนึกขณะใดที่เรานึกเราตรึก นึกอยู่ตรึกอยู่อย่างเงี้ย หรือมีอารมณ์เข้ามาปรากฏแล้วทำให้เราตรึกตามอารมณ์นั้นๆเรียกว่ามโน มนัสก็คือความดีใจอิ่มใจพอใจเบิกบานจิตใจเรียกว่ามนัส เนี่ยสภาพจิตมันมีอาการทั้งหมด10อย่างนะคุณมีชื่อของมัน10อย่างตามอารมณ์ที่มาปรากฏและครอบงำคนที่ตั้งประเด็นคำ เสวนาหรือคำพูดหรือคำมาแสดงธรรมเนี่ย ระวังอย่า ปล่อยไก่ <laughs> ทำจิตอย่างไรทำใจให้เป็นสุข ฉันก็นั่งฟังอยู่นานหรือเขาจะพูดผิดว่าเขาอาจจะพูดว่าทำจิตอย่างไรทำกายให้เป็นสุขหรือเปล่าหรือหูเราเฝื่อนอ๋อที่สุดแล้วไม่ได้เฝื่อนก็คือเขาพูดผิดจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปรับเสีย ทำจิตอย่างไรถ้าทำกายให้เป็นสุขน่าจะสอดคล้องกันได้แต่ถ้าทำจิตอย่างไรทำใจให้เป็นสุขเนี่ย พูดเหมือนไม่ได้พูดก็คือไม่ต้องพูดเลยเพราะมันเป็นสุขไปแล้วไง มันเป็นสุขไปเสร็จแล้วแล้วฉันจะมาพูดอะไรอ่ะคุณสุขไปหมดแล้วอ่ะ ก็ อยากบอกว่า บางทีบางครั้งเนี่ยเราใช้คนไทยเราชอบใช้ศัพท์ฟุ่มเฟือยเกินไปเลยไม่รู้ว่าอะไรมันตรงกับสภาพธรรมที่ปรากฏจริงๆอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเมื่อครู่ปฏิบัติธรรม อะไรนะ หัวข้อว่า ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมก่อน เจริญสมาธิอะไรนะ อัปปมัญญาสมาธิใช่ไหมสมาธิโดยไม่มีประมาณ ที่จริงแล้วมันแปลว่าสมาธิโดยไม่มีประมาณอัปปมัญญาสมาธิสมาธิที่ยิ่งใหญ่สมาธิที่ไม่มีประมาณสมาธิที่หาที่สุดไม่ได้ ยังไม่ถึงสเพ